ครับ สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวตัวหูฟังบลูทูธ mini ห้าศูนย์สาม นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองมาดูกันนะฮะว่า ในนี้มี มันเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่คือด้านหลังกล่องนะฮะโอ้นี่ด้านข้างนะครับผม เรามาลองแกะกล่องดูนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะพบกับตัวหูฟังนะครับ สีดำ แล้วก็ตัว ยู เอส บี สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับผม โอเคมีฟองน้ำนะครับ ครับเท่าที่สังเกตเนี่ยด้าน หูฟังด้านซ้ายเนี่ย จะไม่มีช่องเสียบ นะจะจะไม่มีช่องเสียบเลย ส่วนหูฟังด้านขวาเนี่ยก็จะมีปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียง นะครับ แล้วก็มี ช่อง ยู เอส บี นะครับ น่าจะ ไมโคร ยู เอส บี สำหรับเสียบ ชาร์จ แบตเตอรี่นะครับ เรามาดูนะครับวิธีการใช้งานนะครับ อันนี้ปุ่มรับสายก็คือกระวางสายนะฮะ ปุ่มเดินหน้าถอยหลังนะฮะ แล้วก็ปุ่มเล่น นะฮะเล่นหรือหยุดเพลงนะฮะที่เรา กำลังฟังอยู่ นะครับ นะฮะเรามาดูด้านด้านข้างของหูฟังนะครับ ด้านขวานะฮะ หูฟังหูข้างขวานะครับ ก็จะมี เป็นช่องเสียบ ไมโคร ยู เอส บี นะครับ เขาเรียกมินิหรือไมโครไม่รู้นะเสียบเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้จะลองเสียบดูมันค่อนข้างเสียบยาก พอประมาณเลยนะฮะ เพราะมีความรู้สึกว่าช่องมัน ทางเข้ามัน <laughs> เข้ายากไปหน่อยครับ ต้องเล็งแล้วเล็งอีกนะฮะ ถึงถึงจะเข้าได้นะครับ ครับ อันนี้ผมเรามาลองเทสดูนะครับ อันนี้เราเปิดเปิดตัวหูฟังนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวจับคู่นะครับ จับคู่กับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบกับตัวโทรศัพท์นะครับ Samsung Galaxy Note Note สี่ นะฮะ โอเคนะลองกดปุ่มค้นหานะครับผม เจอแล้วนะฮะ mini ห้าศูนย์สาม นะครับ เรากดไปเลยนะฮะ โอเคกำลังจับคู่อยู่นะครับตอนนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เชื่อมต่อโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูลองทดสอบเพลงกันดูนะครับ อ่าลองลองเล่นดูเลยนะครับ อืมเสียงจะยังไม่ค่อยออก
ได้แล้วด้วย เราไม่ได้เปิดเสียงถูกไหม หลวงปู่จันทร์ วัดขันติโกนะฮะ อันนี้ผมจะลอง เดินหน้าเพลงนะฮะ เพลงถัดไป อ่าเห็นไหมมันมันขยับให้ โอเค อันนี้ลดเสียงนะผมกดลดนะ ลดละแต่ลดเสียงนี่รู้สึกปุ่มนี้มันกดค่อนข้างยาก ค่อนข้างยากเหมือนกันนะเนี่ย ต้องกดลึกอ่ะมันปุ่มมันไม่กดนุ่มอันนี้เร่งเสียงเพิ่มเสียงละ
จะเก็บเอาความห่วงใยไว้ให้กัน เก็บเอาคืนและวันที่ดีไว้ เก็บเอาเดือนและดาว
ผมกดรับนะ เออ เออนี่รับแล้ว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  โอเค ได้ใช้รับโทรศัพท์ได้ ผมกดวางเลย
อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าถ้าชาร์จแบตเต็มแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ลองเสียบดูนะฮะอ่า นะถ้าระหว่างชาร์จแบตเนี่ยไฟมันจะติดค้างไว้เลยนะครับ เมื่อแบตเต็มแล้วเนี่ยไฟมันก็จะดับไปเลยนะครับอย่างเงี้ยฮะ แต่ตัวนี้จริงๆผมชาร์จเต็มมาแล้วล่ะครับแต่ผมจะทำให้ดูว่าเออระหว่างชาร์จกับชาร์จเต็มเนี่ยมันจะ แตกต่างกันยังไงนะครับ เรามาดูวิธีการ สวมเข้าไปในหัวนะครับ เราต้องทำยังไงถึงจะสวมได้นะครับจากจากลำโพงด้านซ้ายนะครับ ให้เราพลิกกลับมานะครับแล้วก็ ม้วนไปด้านหน้านะครับม้วนไปด้านหน้า โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับก็สวมนะฮะอันนี้สมมติเป็นหัวเราเราก็สวมเข้าไปเลย นะฮะ โอเคเลยนะครับเนี่ย สวมสวมนะ